นะครับมีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับในงาน เปิดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็มีเหตุตามที่ภาพข่าวที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ นะครับ ขอแถลงความคืบหน้าในการติดตามจับกุมนะครับผู้กระทำผิดนะครับตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับสามารถจับกุมนะครับผู้ที่ก่อเหตุนะครับโดยใช้อาวุธปืนยิงกราดใส่กลุ่มที่ทะเลาะวิวาทด้วยกันนะครับแต่เนื่องจาก ผู้กระทำผิดนะครับเป็นเยาวชนเป็นส่วนใหญ่นะครับตอนนี้เราควบคุมตัวได้มาแล้วสามคนนะครับพร้อมกับรถยนต์ของกลางนะครับคันนี้ที่ใช้พากันหลบหนีนะครับในการก่อเหตุใน ช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะครับเราได้ทำการจับกุมและขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทุกคน นะครับตามพฤติการในการเกิดเหตุนะครับ หนักเบาไปตามพฤติการของแต่ละคนที่เกี่ยวข้องทั้งเหตุทะเลาะวิวาทไล่ตีกันนะครับและส่วนผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับวันนี้ไม่ได้นำตัวของเยาวชนนะครับที่ก่อเหตุมาด้วย ก็เนื่องจากเป็นเยาวชนเราก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวนไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับอันนี้ก็ฝากนำเรียนสื่อทุกท่านนะครับความคืบหน้าของการดำเนินการติดตามจับกุมการก่อเหตุ ที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับทางผู้ว่าราชการนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ฝากไว้นะครับเนื่องจาก ในวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับจังหวัดมุกดาหารเรานะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในการเปิดเมืองเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคมนะครับ จะมีการจัดงานกาชาดประจำปีของดีจังหวัดมุกดาหารขึ้นนะครับก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผู้ปกครองนะครับฝากดูแลลูกหลานด้วยนะครับในการมาเที่ยวนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับเที่ยวด้วยความปลอดภัยการปล่อยปละละเลยให้บุตรหลาน นำ อาวุธมีดปืน ยานพาหนะ มาเที่ยวแล้วก่อเหตุมีความผิดทั้งนั้นนะครับเราจะได้เพิ่มความเข้มในการตรวจตานะครับหากมีความผิดเกิดขึ้น ยิ่งเป็นเยาวชนนะครับได้นำยวดยานพาหนะเข้ามาเที่ยวแล้วก่อเหตุ นะครับผู้ปกครองอาจจะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในความผิดตามกฎหมายด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเรียนสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดมุกดาหารนะครับทางเจ้าที่ตำรวจและหน่วยบูรณาการต่างๆเราก็สามารถที่จะ ควบคุมกำกับดูแลนะครับ ในการสร้างความเชื่อมั่นในการ มาเที่ยวนะครับให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารครับเดี๋ยวเราจะพาสื่อนะครับ
ครับ
เข้าไปดูอยู่ในระหว่างการค้นหาที่โยนทิ้งใน แม่น้ำไอ้ห้วยบางทรายนะครับเดี๋ยวทางเจ้าที่และพิสูจน์หลักฐานก็จะเดินการค้นหานะครับเป็นอาวุธปืนเก้ามมนะครับ
ดูไล่กล้อง
เขาบอกว่าโทรศัพท์ให้เพื่อนขับรถมอเตอร์ไซค์มารับ
มีไล่กล้องที่เส้นนี้ได้ดูว่ามัน รถมา
ตัวอัดใช่ใช่
รับฟังเมืองคือของของไม่ค่อยได้เลย
ประมาณนั้นเกิน
มันมีเครื่องใหญ่แล้วประสานเป็นตรงได้ไหม
อันนี้
น้ำน้ำมันจะขึ้นเป็นบางช่วงช่วงถ้าไอ้ฝายตรงเนี้ยเดินคดีละเพราะยังไงมันผิดจริงนะไอ้ตีกันก่อนหน้าเวลาไหน
ประชาสัมพันธ์ฝากสื่อนี่แหละ
มีใครเป็นยังไงว่าไปตาม โทษานุโทษนะ ตามพฤติการความผิดที่ใครมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องตรงไหนก็ว่ากันไปนะ แต่หลักเราได้ไอ้ตัวที่มันมีปืนแล้วยิงได้ละนะ เป็นเยาวชนส่วนใหญ่เลย